ไม่ต้องกางกันเลยมั้ง
โอ้สวัสดีครับ
เอออย่างนั้นแหละได้เกี่ยวไว้ ไม่เมื่อกี้นี่แหละ
ตอนนี้เราก็
เกี่ยวไว้
หลังจากปั่นรอบอ่างเก็บน้ำบางพระมาแล้วก็ มาแวะที่จุด
เกี่ยวไว้
ชมวิวนะครับ
นั่งแดดๆหน่อย
อ๋อ
ไอแดดใช่ไหม
สองหน้าไป
ตอนแรกก็เดิม
ปั่นจักรยานยังแดดไม่พอ
เอ่อ เดิมว่าจะมากินไอ้เบอร์เกอร์ร้านตรงนู้นนะครับเขาบอกรอประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
กูกลับบ้านไปนอนรอมันเลย หาย
เปลี่ยนใจมากิน
กินกินนี่กันนะ
ร้านใกล้ๆเคียงเนี่ยครับมันไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยได้ครับ
อ้าวพี่โชว์ได้แล้วเหรอ
กาแฟ อเมริกาโน่ร้อนนะครับหวานน้อยอันนี้
กินยากกินยากกลับไปกินมานั่งกินที่บ้านดีกว่า
อันนี้อะไรเนี่ยพายสับปะรด
อันนี้ร้านอะไรอ่ะน้องชื่อร้านอะไรอ่ะ เป็นแมลง
แมลง
ฉันเป็นแมลง
มันเป็นแมลง
ร้านฉันเป็นแมลงนะใครสนใจก็มาได้ครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาก็ปีกว่าๆไปได้แล้ว ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมีเวลา มาไลฟ์สด
ปั่นคิวไหม รับอ่ะ ปั่นคิวรับ
คือนี่ปั่นรอบอ่างมาแล้วรอบแล้วนะ ก็เลยมานั่ง ตั้งใจว่าจะไปเบอร์เกอร์ร้านโน้นดัน คิวเยอะ
คือมันไปไก่หัว
สองชั่วโมงครึ่ง ไม่ผมผมว่าเขาเข้ามาสั่งไว้ก่อนแล้วก็ไปวิ่ง
ก็ประมาณนั้นอืม
นะ สั่งไว้อะ ลงคิวไว้อะ
เนี่ยบรรยากาศภูเขา
อย่างนี้มาสั่งรอสั่งรอ
กลับมากิน ใช่
ฟูจิยาม่า
แล้วไปปั่นจักรยานรอบนึงยังไปปั่นรอบเขาเขียวยังกลับมากินได้เลย
ใช่ ไม่ ใช่แล้วก็มากิน
พระอาทิตย์ตก
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ไหนลองดูไลฟ์ผมได้มีคนมาดูยัง
เปิดยังไงอ่ะ ผมไม่เคยเปิด
YouTube YouTube
ยูทูบต้องยูทูบแบบนี้
เหรอ
จะ
มันจะเด้งเด้งจะโอ้โห
จะไลฟ์สักประมาณสักสิบ
อ๋อ
สิบนาทีสิบห้านาทีก็พอนะ
ตกใจ ที่ว่าปลากระโจน
ไอ้ที่ YouTube เหรอ
อ๋อตีเบ็ด
ไม่เคยเปิดดู
เออ
ได้ยังไง
โอ้นี่คนหนึ่งนี่แบบ ห้าคันหกคันเลยเนี่ยคนหนึ่ง
เย็นเนาะ
ห้าคัน
ต้องพี่ต้องเข้าไปที่กระดิ่ง
อ๋อเออนี่มาแล้ว
กระดิ่งอ่ะ
แล้วขึ้นไหมพี่
คนหนึ่งห้าคันเลยเนี่ยแล้วมันจะดูยังไง เวลามันกินพร้อมกันยกกันยังไงวะเนี่ย
หันแหม่เขามืออาชีพ
ยกกันสิบสี่สี่คันรวด
อืม แต่ที่เราไม่ แรงนะปวดสิบเลยตอนนั้นใช้คันเบ็ดอ่ะ
อืม
ตีเบ็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ก็ดูเขาแข่งตกปลา
ไอ้ไอ้นี่ยกยกดูดได้ไหมเนี่ย
ได้ ล็อกให้ อืม
มือมือสะอาดป่ะวะ
เฮ้ย
ฮะกาแฟนะครับ
ล้างตูดมากางเกง
<laughs> เป็นไงบ้างไลฟ์ผมขึ้นยังเนี่ย
ขึ้นแล้วเนี่ย
มีใครทัก
อืม
ดีเลยนิดๆนะเนี่ย
มีใครทักทายกันบ้างไหม
รอหน่อยรอหน่อย
ใครเข้ามาบ้าง
มีมีมี
ก็ทักทายกันได้นะครับตอนนี้แดดมันเข้าตาผมมองคอมเมนต์ไม่ออกอะไม่ไม่เห็นนะ
แรงแรง
อะไรครับ
แรงแรง ตั้งรับวิตามิน
ช่วงวันหยุดก็เนี่ยไม่ไปไหนไปที่ไหนก็แวะมา แถวๆนี้ได้นะนักท่องเที่ยวเยอะครับเสาร์อาทิตย์
เงินตกปลา เงินตกปลา
แดดก็กำลังดีและสวย
แรง อยู่ที่เนี่ย
เออเขาบอกว่าห้าสิบแล้ว
ตอนแรกผมคิดว่าเขาประมาณสี่สิบ
เออดูทรง
อืม
ไม่เขาผอมไง
อืมเขา
เลยดูทรงแบบไม่แก่
แต่เริ่มร้อนแล้วนะนั่งนานๆเนี่ย
อ๋อวิตามิน
นั่งรับแดดเนี่ย
วิตามินดี
วิตามินดีเนี่ยวิตามินดี
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
จักรยานอีกแดดไม่พอ
วันวันเปิด หอผม กินแปรกินพายกันอยู่
ก็
มีหลายประเภทครับมอเตอร์ไซค์จักรยาน ขับรถยนต์กันมา
โต้ ใช่เรื่องอะไร นั่งตกปลากันมันเป็นท่า
ก็จะบอกว่า อาทิตย์หน้าก็ จะไปทริปเขาใหญ่กันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะพาไปชมบรรยากาศแถวๆนั้นดู ดูว่าจะต่างจากเมืองชลบุรีกันแค่ไหน
อากาศน่าจะดี น่าน่าจะเริ่มเย็นแล้วนะ
อ่าเย็นๆ แต่ว่า ยังว่าแหละว่า ถ้าถ้าเราออกเราก็ออกแต่เช้าหน่อยปั่นแบบนี้มันจะได้ ถ่ายแวะถ่ายรูปตรงนี้เยอะๆ ไปมาไงลงจะไปปั่นเองหรือว่า
อื้อหือ
น่าจะไป
ไปกับคน
แดดมาแล้วใส่แว่นมา
อ๋อ
อืมคนแก่
อื้อหือ
ที่ไหนคะ
ที่ไหน
ดีดาที่ไหน
ที่บางพระนะครับ อ่างเก็บน้ำบางพระนะพี่ โอ้ยได้ตัวแล้วนู่น ตกปลา ปลายี่สกแล้วมั้งเนี่ย
แสดงว่าดีดี ปลาชอบดู
อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับเอ่อเผื่อ ยังไม่ทราบเพราะว่ากดไลค์ ให้ชมบรรยากาศกัน นั่งตากแดดกันเนี่ยหลังจากปั่นกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับ
ยังได้แดดไม่พอ
แล้วป่าแล้วแล้วรถป่าเนี่ยมารับเนี่ยเขาเนี่ยมาไว้ที่บ้านนี่
ก็วันศุกร์จะไปเอาไง
อ๋อพี่เหรอ
ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์คอมเมนต์นะครับ
แดดมาก
พอแดดมันแรงมันอ่านหน้าจอไม่เจอ
คุยแกโทรมา
โอ้
ก็วัน ยี่สิบเอ็ดไป ก็มีหนองป่าแต่มันก็อยู่ที่บ้านมัน ไอ้ไปมันเอารถไป
โหโหนะพี่โจ มาแล้ว
ไหนดูที่ชาโดมีชาโดไหม
สาวใหญ่ไหม
คือช่วงนี้น้ำมันขึ้นนะคนตกปลาก็ เข้ามา มาตกกัน
น้ำโคตรเยอะเลย
เยอะเลยเห็นจอดไล่ๆและไอ้ตามรอบอ่างเนี่ย
ปกติเห็นเตี้ยมอยู่แต่ว่า
มันก็เพลินๆดีนะเห็นนิยมตกปลากันบางทีเนี่ยบางทีเห็นไหมเนี่ย คันเดียวก็ไม่พอเนี่ยเล่นกันทีคนสามคันสี่คันใช่ไหมเนี่ย กะแบบทีเดียวกลับบ้านสิบโล หิ้วเป็นเป็นพวนพวนไงมาคันเดียวไม่ทันไง ได้น้อย มีไม่มีทางเลือก
ต้อง
ปลาที่ไหนวะไม่มีปลาเหรอ
ต้อง
ไปหัวค่ำ อยู่ยันเช้าเลยสักตัว ต้องเข้าไปตลาดเลยไปซื้อ
เอาไปมือถือ
ไปซื้อปลา
ถือถ่ายวิว แต่ไปกดตัด ไอพีเอก็ดูแล้วเป็นไง
อืม
เดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์แล้วผมไลฟ์นิดเดียว มันมองจอไม่เห็นมืด
ใช่
ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะ ให้ชมบรรยากาศกันไปเฉย
จะมีพักมางวันเนี้ย วินัยพระ ฟังพระนะ ครับผมครับ
โอ้โหแดด
เริ่มมาแล้วนะ เยอะจริงเลย
ขึ้นมาไวอย่างวะ
เอ้า ธรรมดาพี่
เมื่อกี้ยังอยู่งุ้นอยู่เลย
สัตว์มีปีก
ไปแล้ว โอเคครับ ก็คงจะ ประมาณนี้ก่อนนะ
โดนแล้ว โอ้โห ไวเว้ย
โอ้ เบาขนาดนี้ไม่ไม่น่าจะ จะเป็นกุ้งแล้ว โอเค โอเคงั้นขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนดีกว่านะครับ ไว้โอกาสหน้า ค่อยมาไลฟ์สดให้ชมกันใหม่นะครับ
ที่สองทักมา evening
Evening อ่า
นึกว่าตอนเย็นไม่ใช่ตอนเช้า
Evening ก็ได้ครับก็ก็ร้อนๆแล้วครับตอนนี้มันก็ไม่ไม่ได้เหมือนเช้าๆแล้ว เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ดโอเคนะครับวันนี้ แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ